อืม ว้าวเหลืองแล้วเพื่อนๆอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำ ขนมญี่ปุ่นนะคะ ไทยากิที่เป็นรูปปลาค่ะ ที่หายไปนะคะขนมไทยากิที่เราคิดถึงมันจะเป็น เกล็ดน้ำตาลนะคะเนี่ยเป็นรูปปลาแล้วก็เป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะไม่ใช่เป็นแบบเค้กนะคะที่เขาทำอยู่ตลาดตอนนี้มันเป็นแบบเค้กอันนี้เขาซื้อลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่นแต่ว่าย่าเคยทานแล้วมันอร่อยแล้วก็มันก็หายไป ย่าก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทำทานเองเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะคะทำแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่ว่าย่าไม่ได้ทำแป้งเองนะคะ เขาเรียกครัวซองไทยากิค่ะอันเนี้ยไม่ใช่ขนมปลาไทยากิเฉยๆนะคะต้องเรียกว่าครัวซองไทยากิแต่ว่าย่าจะใช้แป้งอ่าไอ้นี่แทน แป้งแป้งพายชั้นค่ะ แป้งพายชั้นซึ่งเป็นแป้งเดียวกับครัวซองค่ะมันเป็นพายกรอบอะค่ะแป้งเหมือนครัวซองค่ะแล้วก็จะมาทำนะคะแล้วก็คลุกน้ำตาลนะคะเอาแป้งเนี่ยคลุกน้ำตาลต้องใส่ไส้ก่อนนะคะอันนี้เป็นไส้มันม่วงย่ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวย่าจะทำมันม่วงกวนให้ดูนะคะเนี่ยมันม่วงกวนอันนี้ย่าเอ่อเป็นกะทิผงนะคะย่าอยากให้กะทิเนี่ยเขาน้อย กะทิเนี่ยนะคะเขาน้อยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกวนเยอะเราก็ อ่าใช้กะทิผงเราจะได้กวนน้อยๆอะค่ะเนี่ยย่าใช้กะทิผงกะทิผงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ช่วยเราจะได้น้ำน้อยๆแห้งไวๆเสร็จไวๆแล้วก็มันนึ่งค่ะมันม่วงนึ่ง นึ่งแล้วก็บดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปกวนกันเนาะอ่าก่อนอื่นที่จะไปกวนเดี๋ยวย่าบอกก่อนว่าใส่อะไรบ้างนะคะย่าใส่กะทิผงแล้วก็กะทิน้ำแล้วก็เดี๋ยวย่าบอกสัดส่วนไปนะคะมันม่วงกวนแล้วก็น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลย่าใส่แค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวขนมไทยากิเราจะ เอาเอามาคลุกน้ำตาลก่อนปิ้งอีกนะคะอ่ะส่วนถั่วกวนอันนี้ถั่วกวนนะคะไม่ใช่กะปิ ถั่วกวนย่ากวนไว้แล้วมันเป็นถั่วแดงกวนนะคะถั่วเม็ดเล็กๆนะคะไม่ใช่ถั่วแดงที่เรามาทำขนมเดี๋ยววันหลังย่าจะกวนให้ดูมันเม็ดเท่าถั่วดำอะค่ะเป็นถั่วแดงกวนที่คนญี่ปุ่นเขาเขากินกันนะคะอันนี้ย่ากวนทำขนมอยู่เลยเอามาทำด้วยแล้วก็อันนี้เนยค่ะเนยแท้เนยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยย่าจะเก็บไว้ทาพิมพ์ค่ะ แล้วก็น้ำตาลอันนี้เราไว้คลุกนะคะแล้วเราก็มาทำขนมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ กวนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแล้วค่ะ เพราะเราทำหน่อยเดียว ไฟอ่อนๆกวนไปเรื่อยนะคะ อ่าแห้งแค่นี้ไม่ติดมือขึ้นมาถือว่าเขาไม่แฉะแล้วนะคะเดี๋ยวเราตักไปโกกพัดลมให้เขาแห้งไวๆเราจะได้ทำขนมกันค่ะ มันจะคล้ายๆแพนเค้กนะคะเพื่อนๆเราทาแค่ให้เขามันนิดนึงนะคะแต่ว่าเราไม่เอาฉ่ำๆเดี๋ยวมันจะไหม้เนยอะค่ะ นี่ย่าเปิดไฟอ่อนๆไว้นะคะ เอาไส้มันเรายังไม่เย็นเนาะย่าจะเอาไส้ถั่วแดงก่อนถั่วแดงนี่เป็นต้นตำรับนะคะ ต้นตำรับของเขานะคะ จะมีถั่วแดงมีไส้หลายๆไส้เลยค่ะถ้าเกิดใครเคยกินนะแต่ว่าถั่วแดงเนี่ยเป็นต้นตำรับของญี่ปุ่นเขาย่าใส่ไส้เยอะเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ปิดค่ะ เท่ากับปลาหนึ่งตัวนะคะ ของเขาจะปกติเขาจะปิ้งล้นขอบเลยนะคะอ่าทีนี้เราก็โรยน้ำตาลค่ะ ข้างนี้ด้วย อันนี้เป็นตัวปลานะคะ อันนี้พิมพ์เขา พิมพ์เขาก็จะได้แค่ในรูปปลาค่ะแต่ว่า ใน ไทยากิของจริงเนี่ยเขาเขาจะล้นออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยนะคะแต่ว่าเราจะทำพยายามทำให้มัน เข้ากับรูปปลาได้อะค่ะ เล็กๆยากก็กลัวจะล้นเนาะ นี่นะคะแล้วก็ปิด เถิบออกมาหน่อย วันก่อนย่าทำทานแต่ว่าย่าใช้พิมพ์นี้ ที่จริงต้นตำรับเขาใช้น้ำตาลเยอะมากค่ะแต่ว่า ย่าเห็นคำแล้วย่าจะทานเองแล้วก็กลัวค่ะกลัวน้ำตาล ของเขาคงจะไม่เต็มรูปปลานะคะเพียงแต่ว่า อ่า เพราะว่าพิมพ์เราไม่ใช่ อืม แล้วก็กด อืม นี่ครัวซองไทยากิของย่า อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราพลิกดูข้างอ้ายังขาวอยู่เพื่อนๆพลิกอีกหน่อย หน้าตาหล่อเหลามาก อืม ว้าวเหลืองแล้วเพื่อนๆอ่ะ รีบเอาออกเลยเพราะว่าอุ้ยไหม้ครั้งนี้ไหม้ค่ะ เพราะว่าย่าเพิ่ง ย่าเพิ่งได้เตามาครั้งแรกนะคะ โอ้ยลอกเลยเพราะว่า อันนี้มันหวานอยู่แล้วแล้วไฟมันแรงเนาะย่าเพิ่งได้เตามาครั้งแรกแล้วทดลองทำจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องไปซื้อก็ได้แค่ว่ามันเป็นรูปปลาแต่ว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าย่าทำประจำเนี่ยอันเนี้ยย่าทำประจำคือใส่เครื่องปิ้งเอ่อวัฟเฟิลเนี่ยย่าทำประจำแล้วเขาจะอร่อยมากเนี่ยค่ะเขาจะกรอบพอลงมาเย็นปุ๊บเขาก็จะกรอบเนี่ยจะกรอบอย่างเงี้ยฟังเสียงเนี่ยเขาจะกรอบอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้รอเขาอันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวย่าจะให้ดูไส้ อ่านี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะหอมแล้วก็กรอบเหมือนครัวซองไทยากิอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะหนีบเขาจนไม่ฟูแต่ว่าเขาจะอร่อยมากนี่นะคะก็จะเป็นไส้ถั่วแดง ถั่วแดงอันนี้จะเป็นถั่วแดงนะคะส่วนอันนี้จะเป็นมันม่วงนะคะเดี๋ยวย่าจะตัดให้ดู โอ้อันนี้ก็กรอบค่ะแต่ว่า ย่าโอ้โหฟังเสียงย่าจะตัดให้ดูนะ เขาก็กรอบค่ะขนาดเขายังไม่เย็นปกติเย็นเขาจะกรอบกว่านี้ นี่ นี่เป็นไส้มันม่วงนะคะ มันม่วงที่เรากวนเมื่อกี้ค่ะ นี่นะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะอร่อยเพื่อนๆลองไปทำกันนะคะส่วน ส่วนมันม่วงนะคะที่เหลือเพื่อนๆเราก็ใส่ถุงพลาสติกมัดปากแล้วทำแบแบแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้เวลาเราจะทานเมื่อไหร่เราก็ออกมาทำทีละสามชิ้นสี่ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ลองทำตามย่ากันดูนะคะอร่อยค่ะ